ตื่นแล้วทุกคน วันนี้เราจะไปทำภารกิจ เราจะมาบอกกัน แต่ก่อนอื่นต้องไปอาบน้ำก่อนเพราะว่าพวกแพทกำลังจะมา ไปอาบน้ำ go
เป็นของ บททะเลกระเป๋าถุงบอก แล้วก็กระเป๋าอีกมีกล้องฟิล์มเราจะไปแล้ว รอพวกแพทมา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาเก้าโมงสิบนาทีแล้ว แต่ก็ยังไม่ออกจากหอนะคะ
ก็คือจะสายแล้วนั่นเอง ต้องรีบไปแล้วนะคะ วันนี้ออกกองวันแรกด้วยบ๊ายบายเจอกันค่ะ
วันนี้นะครับเราจะไปออกกล้องถ่าย งานกันนะครับ ถ่ายงาน
จะพูดว่าถ่ายหนังก็ได้มันไม่ใช่นะครับผม
จะเป็นยังไงก็ตามไปดูกันเลยนะครับ
บอกแล้วว่าไม่สายเพื่อนๆ
ไม่สายนะครับไม่สาย เดี๋ยวจะไปเจอเพื่อนอีกคนนึงนะครับ ดูว่าจะทันใน สิบโมงหรือเปล่านะครับ
โอเค
ไปครับไปครับ
เรากำลังจะเดินลงไปรับทุกคนกันนะคะ Pat กับ Praew บอกว่าถึงแล้ว แต่เราไม่รู้ว่านักแสดงมันมาถึงหรือยัง อันยังเอากลับมาจากกัน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นคลิป vlog คลิปแรกของเรานะคะ
ของช่องช่องอะไรครับ
ช่อง CHAOS Station นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดกลางนะคะ วันนี้เราจะมาซื้อกุ้งซื้อของกินไปทำกินกันตอนเย็นนี้ตอนหลังจะดูโลเสร็จไอ้พวกทีมที่มาพรุ่งนี้ไม่ได้กินหรอกจ้ะ เพราะว่าวันนี้กินหมดแล้ว ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูร้านกุ้งก่อนจริงๆเรามีร้านประจำก็คือร้านตรงนู้น ร้านอาหารกุ้งรูปร้าน ไปครับ ไปดูกุ้งก่อน
สตอรี่ไหม
รออะไรกันอยู่ครับ
รอรถพาไปดูโลค่ะ
แล้วจะไปดูโลที่ไหนครับ รอรถนะ
โรงพยาบาลค่ะ
แล้วตอนนี้เรามาดูอะไรกันครับตอนนี้
ไม่ได้เพราะว่าแห้งแล้งมากแล้วก็มีหมาที่กำลังจ้องขากูเหมือนน่องไก่ รถมาแล้วกูว่า
ใช่ มาแล้วครับเดี๋ยวไปเจอที่โรงพยาบาลนะครับว่าเป็นไง
รถมาแล้ว ทำไมเป็นกูคนเดียวที่ต้องมานั่งตรงนี้ทั้งที่กูเป็นผู้หญิงวะ
เดี๋ยวหลังจากไปดูโลกันเสร็จนะครับตอนนี้
เกิดความเครียด
ไปไหนกันนะครับตอนนี้
ไปตลาดค่ะเพราะว่าแม่เห็นว่าเด็กๆเครียดมากเลยเขาไปเดินตลาดหาของกินปลอบใจ
เล่าเหตุการณ์หน่อยครับ
ก็คือเพราะว่าตอนนี้โลที่โรงพยาบาลใช้ไม่ได้เพราะมันโควิดค่ะทำให้เราต้องกลับไปถ่ายโรงพยาบาลที่กรุงเทพซึ่งก็ไม่รู้จะได้ไหมแต่เราจะภาวนาให้มันได้อ่าโดนหนึ่งทีสองหน้าแล้วก็โลตรงที่เหลือมันแทบไม่มีปัญหาเลยเพราะว่ามันเป็นโลในบ้านเราเองไม่ต้องขอ แล้วก็
ตัวน้ำหวานแล้วล่าสุดก็ไปแล้วเอาชวนชวนชวนไปเลยแล้วก็ไอโลแล้วก็มีอีกโลนึงที่ตอนแรกเครียดมาก ผู้กำกับกับ produce เนี่ยถึงขั้น น้ำตาจะไหลเพราะว่าโลเนี่ยหายากมาก
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงว่าน้ำตากูจะไหล
เพราะว่าเห็นหน้าผู้กำกับเนื่องจากเรากับผู้กำกับเนี่ยสนิทกันมากแล้วก็ดูเหมือนว่าเป็นคนคนเดียวกันแล้วก็คิดอะไรเหมือนเหมือนกันจังหวะที่กูจะร้องไห้กูก็รู้ว่ามึงจะร้องไห้เหมือนกูเนี่ย
เพราะมันหาโลยากมากทุกคนเอ่อร้านที่เป็นของชำที่เขาจะให้เราเข้าไปถ่ายด้วยอ่ะดีนะพี่เรารู้จักแบบคนที่แบบเขาขายของอะไรก็เลยไปขอเขามาถ่ายได้
ที่จริงกูมีนะเว้ยแต่อยู่น่านอ่ะ
โอ้โห
ก็คือตอนนี้เรากำลังขับรถไปน่านกันครับ
ใช่เราเขาขอเราไปน่านเพราะไปถ่ายโลที่น่าน
<laughs> ใช่ครับ อันนี้ก็ไปรีแลกซ์นะฮะก่อนงานจริงพรุ่งนี้
ใช่ ก็ถ่ายจริง
นะครับเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะเจอกับงานรีแลกซ์อีกแล้ว
ใช
ใช่ครับ
่
จะถ่ายบรรยากาศเย็นนี้ก่อน
ค่ะ
เปิดทางที่มันเรียบๆ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดกันแล้วนะคะ เป็นตลาดที่ คือมันจะมีตลาดอีกที่หนึ่งที่มันเป็นชื่อตลาดเลยแต่ว่าเราจำไม่ได้อะอยู่มายี่สิบปีก็จำไม่ได้อันนี้เราเป็นตลาดเหมือน กล้องค่ะกูเดินทางยากตลาดเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบขายของทั่วไปอะไรเงี้ยถ้าเดินเข้าไปลึกๆอีกนะมันจะมี
ทำไมกูต้องเดินตามหลายกล้องด้วยวะ
ร้านแบบพวกขายของ ขายของเยอะมากเพราะว่า เหมือนชาวบ้านเขาเอาของมาขายกันใช่ไหมพวกเนี้ย สวัสดีค่ะทุกคนแนะนำตัวอีกครั้งนะคะเซฟนะคะจากช่อง CHAOS Station ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปนะคะเมื่อสักครู่ก็จะรู้แล้วว่าเราเกิดปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยเพราะว่าเราอะถ่ายด้วย iPhone ทั้งหมดใช่ไหมเพราะตอนนั้นเราไม่ได้พกกล้องตัวเล็กกันไปเรามีแต่กล้องตัวใหญ่ก็เลยใช้ iPhone ถ่ายแต่กลายเป็นว่ามันเอาไฟล์ลงจาก iPhone ไม่ได้ซึ่งเราก็กำลังแก้ปัญหาแล้วก็ ไม่รู้ใครรู้ช่วยบอกด้วยว่าแก้ปัญหายังไง เราก็เลยใช้วิธีการเหมือนลงไฟล์ไปใน Google Drive แล้วก็ค่อยมาโหลดกลับ แต่พอกลายเป็นว่าโหลดกลับ แล้วพอไปเปิดใน Premiere ค่ะทุกคนพอทำให้มันฟิตพอดีกับวิดีโออ่ะ มันเปิดไม่ได้อ่ะ But anyway เราก็เดี๋ยวเรางั้นเราจะแก้ปัญหาด้วยการเอา part สองของเรา one day ที่เราอีกวันหนึ่งเนี่ยที่เราได้ไปถ่ายงานอะเราจะมาตัดเป็น part ต่อไปของเราเลย โดยที่ไม่ได้แยกเป็นสองวัน ก็ถ้าทุกคนน่ะอยากไปดู part สองกันแล้วว่ามันจะวุ่นวายเหมือนจับปูใส่กระด้งขนาดไหนโปรดิวเซอร์เซฟจะเหนื่อยใจหนักแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะทุกคน เช้าวันที่สองแล้วนะคะสำหรับ vlog สองวันหนึ่งคืนของเรา วันนี้เราก็จะออกไปถ่ายงานกันแล้ว ตั้งแต่เช้าเลย ตอน
ตอนนี้ก็เวลา
เจ็ดโมงสิบห้าแปดโมงสิบห้าแล้ว
แปดโมงไอ้สัส
เราตื่นกันตั้งแต่หกโมงกว่าเนาะอาบน้ำแล้วก็พวกมันก็ทีมงานก็มาประมาณเจ็ดโมงกินข้าวกันอยู่กำลังเซ็ตของแล้วก็
ใช่
เราจะออกไปถ่ายกันแบ่งเป็นสองกองทุกคนเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศการเซ็ตของเราดีกว่าว่าเป็นไง
ใช่ใช่ใช่
ไปครับ
ไปเลยเด็กครับ จัด
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะรันกองแล้วนะคะเก้าโมง
เปิดรอบ
เก้าโมงจะรันกองแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
เอ่อ ครับ <laughs>
กี่โมงแล้ว แปดโมงสี่สิบเอ็ดใช่ไหมอีกยี่สิบนาทีตอนนี้ตักข้างหลังเรานะคะทีมกล้องก็กำลังเซ็ตกันอย่างขมักเขม้นเลยนะคะ
เออ ไหนอะ
เออทีมโน้นแต่ว่าอ่ะคนขับรถของรถข้างนอกก็กำลังเซ็ตกล้องอยู่เหมือนกันค่ะเราต้องรอนิดนึง ตอนนี้ก็ให้นักแสดงนะคะพามาลงกินกาแฟ
ไม่เป็นไรครับรันกอเก้าโมง
ชิลๆ
ยัง ยังเห็นนักแสดงกินกาแฟ
กาแฟแบบ กินกาแฟเลยค่ะกินกาแฟเลยกินกาแฟเลย อ่ะสดชื่น มันเย็นมันบอกหรอก
น่าน่าจ้างไหมมึง ใช่ครับ อ้าวเน็ตเน็ตกาแฟไม่ไปอ่ะ ไป เออแล้วมึงออกทำไมอ่ะ ใครให้ออกกล้องคะนักแสดง ร้อยเสื้อผ้านักแสดง ไม่กูจะถ่ายตลอดจนกว่าพวกมึงจะปิดอ่ะ มาครับ กล้อง ซีนหกช็อตยี่สาม take หนึ่งห้าสี่สามสอง action นี่นะครับ มาออกกล้องสถานที่นะครับ โคตรเท่ cut ว้าวว้าวเสร็จแล้ว เป็นว่าไงครับ เย้รู้สึกเป็นไงบ้างครับ คุณคุณจอย รู้สึกว่า ก็คุณตอบช้า รู้สึกว่าอะไรครับ รู้สึกว่า รู้สึกว่าที่นี่ร้อนมากครับผมก็กินเยอะใช่ครับเราจะไม่บอกนะครับว่าร้านขายของชำไอเวียออกออกไปขอสถานที่เขาด้วย นะครับต่อไปกลับไปบ้านเซฟไปถ่ายงานต่อนะครับว่าคนชื่อนอนหนูบ๊ายบายกล้องแล้วบ๊ายบายครับที่บ้าน
สวัสดีครับ ก็ กลับมาบ้านคุณเซฟแล้วนะครับ
ไม่ต้อง
นี่ครับบรรยากาศ ร้อนแรงดังไฟ นี่ครับมันใช้เงาผมบังนะน้องเซฟ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนักแสดงนะครับ
พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ไอ้หลัง นี่คือไอ้หลังนะ ไอ้ Mark นั่นเอง โอเคครับ เราเราจะเริ่มถ่ายแล้วครับ
เออ
ไม่
ตอนนี้ไปเดินหาหินมาให้สักก้อนหนึ่งได้ไหมเอากล้องกลับไปวางใต้บ้านก็ได้ไม่ได้ใช้อ่ะ
ฮะ
เก่งเกิน เอาใบพัดลงไปอีก
ลงไปอีก
ของสี่เสร็จตัดหญ้าเมื่อกี้เท่ากับว่าเราจะเหลือซีนที่เป็นส่วนใหญ่เป็นสัมภาษณ์กับเป็นภาพ insert ข้างหลัง insert ข้างหลังอ่ะเหลืออีกแค่ หนึ่งเหลือแค่หนึ่งช็อตสอง
และนี่ก็คือสภาพของนักแสดงพวกผมนะครับไม่ใช่เรื่องจริงนะครับไม่ใช่เรื่องจริงอย่าอย่าคิดว่าเป็นเรื่องจริง
เพราะว่าลูกหมูใส่ตามไม่ใส่
แล้วใครจะมากองเราอะ
เหมือนยาแดงเว้ยก็เหมือนยาแดงไม่ใช่ไม่เคยเห็นแบบยาแดงแบบยาแดงทาแผลแล้วแบบยาแดงไปกี่วันเนี่ย
กูสงสารมาก เราไม่มีหินแล้ว
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทำเสียงหินปลอมแก๊งเอา
ท่านี้บอกกูหาทำไม
กูขอโทษกูขอโทษ
โอ๊ย
โดนรถนะโดนแต่แม่มันคือหาทาง
ครับตอนนี้
หาคนมานั่งแสดงด้วยค่ะ
เดี๋ยวจะพักกินข้าวแล้วก็ถ่ายต่อซีนบ่ายครับ งั้นเจอกันตอนซีนบ่ายครับ
take สี่ ซีนสี่ take หนึ่งห้าสี่สามสอง action
แล้วจะเป็นโรคต้อกระจกได้อย่างไรครับ
อ๋อน่าจะตอนที่ผมไปรับจ้างตัดหญ้าแล้วมันมีเศษหินกระเด็นเข้าตาผมนะครับ โอเค cam หนึ่ง cam สอง ซีนห้า take หนึ่งห้าสี่สามสอง action
หลังจากนั้นต้องจอด
ใกล้เสร็จแล้วค่ะทุกคน
ไม่ไม่กูมึงกดได้เมื่อกี้
ใกล้เสร็จแล้วนะคะทุกคนเหลืออีกไม่กี่ซีนจะเป็นซีนง่ายๆแต่ว่านั่งสัมภาษณ์น้องจ่อยค่ะ
ใช่ครับทุกคน
ทุกคนเริ่มเหนื่อยทุกคนล้าทุกคนท้อทุกคนอยากกลับบ้าน
น้องจ่อยเมื่อกี้มันทำไมมองอย่างนั้น
น้องจ่อยเป็นไรคะ น้องจ่อยเขาเต็มใจมากแต่งตัวอย่างผู้ชายเกาหลีนะคะจริงๆแล้วเป็นผู้ชายไทยบ้าน น้องจ่อยมีอะไรกับพี่คะ
คืออิน insert เพลงมีอะไรวะอยู่ภายในใจเป็นมือลาดคำ
ไม่แล้วแบบแซวแซวแซวเล่นหยอกหยอกหยอก
รักกันครับความจริง
นะขอโทษนะข้างในที่กูบอกให้ยกพัดลมออกกูพูดเล่น
ไม่ยกจริงอ่ะ
โอเค
ความจริงเฉยกูแล้วอยากชอบ
สั่งอะไรก็ทำถือว่าซื่อสัตย์
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายกันต่อแล้วก็จะรีบเสร็จให้ไวที่สุด
แล้วก็ปาน
จะกลับมาเองได้ตอนนี้ก็กี่โมงละ
ท่านผู้ชมไปดูเองนะเมื่อกี้คุณจ่อยพูดว่า
จะบ่ายสามโมงละก็เดี๋ยวเสร็จก็นั่งพักนู่นนั่น
ไม่เห็นเลยตามคลิปเราเริ่มเริ่มเริ่มฉากสัมภาษณ์บ่ายสาม
เออใช่จริง ตามตามตาม
ไม่
ดาวแล้วไม่ปริ้นแต่ว่าร่น
ไปทำงานต่อแล้วครับบาย นี่ครับเป็นการประชุมปิดกอง
ที่เราเหลือคือซีนที่ไปถ่าย insert โรงพยาบาลนะคะ วันไหนคะ
วันพุธไม่น่าที่เคยไว้อะ
พุธที่
พุธพุธเนี้ย
พุธที่สามได้
โดยคนไปก็มีแค่กูกับตากล้องคนนึงแล้วก็ไอเซฟเกือบต้องไปขอ แล้วก็โลที่ชื่อ Praew อะคนนั้นอะ
อ่ะโอเคจดนะวันพุธที่สาม insert เสริมนะคะโรงพยาบาลนะ
<laughs>
ต่อไปเราถ่ายทำทั้งหมดเสร็จตามเป้าไม่ปิ้งนะคะไม่ปิ้งแต่เราเนื่องจากว่ามีปัญหาทางด้านสถานที่ที่ไม่ได้ขอมาก่อนเพราะว่าชะล่าใจว่าอาจจะถ่ายได้ นะคะแล้วก็อ่าใช่ช่วยนักแสดงด้วยที่
ตบมือให้นักแสดงหน่อยครับ
เตรียมของมาเสื้อผ้านะคะที่เตรียมเสื้อผ้ามาครบทีมช่างแต่งหน้าทำผมตากล้องเองก็ขอชื่นชมด้วยที่ทำให้งานเสร็จออกมาเร็วแล้วก็
เอาละครับ <laughs> ก็นี่ก็มาปิดคลิปนะครับ เป็นตากล้องที่ตลอด อี พี นะครับ จะมาปิดคลิป เพราะว่าทุกคนเหนื่อยมากจากการเดินทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซฟ Praew หรือ น้อง Mark ของเรานะครับ ครับผมเลยจะมาปิดคลิปก็ สุดท้ายก็ฝากคลิปของเรานะครับ ช่อง CHAOS Station นะครับ เป็น vlog แรกของพวกเรา แล้วก็ vlog ต่อไปจะไปไหนก็อย่าลืมติดตามกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วจะมาดูกันว่าพวกเราจะพาไป ทำความวุ่นวายที่ไหนอีก เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ